ครับสวัสดีครับวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เป็นการอยู่ใน State Quarantine อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็อยู่หลายวันแล้วนะฮะ เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็น่าจะอีกไม่นานแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะฮะ ทนแป๊บเดียวก็จะครบ สิบสี่ วันนะครับตอนนี้โดยทั่วไปร่างกายโอเคแข็งแรง แข็งแรงดีนะครับ ก็นี่ก็ใกล้จะเจ็ดโมงเช้า ซึ่งปกติก็จะมีอาหารนะครับ มีอาหาร ทีนี้เมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักมองลงไปนะฮะ เพราะว่าผมคือบางทีจะเห็นผมมองลงหน้าต่างนะครับ เพราะว่าผมมองลงไปเป็นกระจกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะครับ ก็แต่ว่าความที่ฝนตกเนี่ยน้ำก็เจิ่งนองนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ฟ้าร้องเสียงดังมาก เสียงดังมากก็ถือว่า ถือว่าบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง เพราะผมอยู่ที่เปรูนี่ผมไม่มี ไม่มีฝนตก ไม่มีอะไรต่างๆนานา เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยก็คงมีอาหารมานะครับ ก็ปกติก็ตอนเช้า ตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาผมก็จะเช็ดพื้น เช็ดพื้นนะครับ พอเช็ดพื้นเสร็จก็ทำธุระส่วนตัว บางทีก็ซักผ้าบ้างนะครับ ซักผ้าบ้างออกกำลังกาย แล้วทำงานบ้างนะฮะ เช็คเรื่องงานอะไรต่างๆนานา ซึ่งถือว่าใช้ ใช้เวลาว่างได้ดีนะฮะ ได้ดีพอสมควรในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องพยายาม keep fit อะฮะ ต้อง ต้องพยายามมี action หน่อย เพราะว่าคือผมคิดว่าชีวิตคนเนี่ย ถ้าอันแรกคือสุขภาพดี สุขภาพทั้ง ทั้งกายทั้งใจดีนะครับ ทุกอย่างก็จะมีคุณภาพอย่าง อย่างดีเลยนะครับ มองไปวันนี้มืดครึ้มนะฮะ มืดครึ้มเป็นวันที่ดูรถก็เห็นวิ่งอยู่เหมือนกันนะครับ มืดครึ้ม ก็ ก็ใช้ได้ บรรยากาศใช้ได้ครับ ก็ตื่นแต่เช้านะครับ หลับตื่นตื่น แต่ว่าเริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มดีขึ้น เว้นแต่เมื่อคืนเนี่ยที่มีเสียงฟ้าร้อง ฟ้าแลบนะครับ แล้วก็เสียงดังมากก็ทำให้รู้สึกว่า คือกำลังจะนอนอ่ะ แล้วก็ต้องตื่นขึ้นมา ก็แต่ไม่เป็นไรอ่ะ ผม ผม ผมก็ชอบบรรยากาศแบบเนี้ย บรรยากาศแบบธรรมชาติ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ซึ่งก็ แต่บังเอิญไม่ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเสียงอะไรอาจจะเป็นไปได้เพราะผมอยู่ชั้นสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ชั้นสูงขึ้นมานิดหนึ่งมองไปรอบๆหมู่บ้านก็ บางทีบางบางคืนเนี่ยผมดูเอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นไฟเลยไม่รู้ว่า คน แถวเนี่ยเขาปิด ไฟนอนเร็วหรือเปล่านะฮะเออแต่มองไปบางบ้านก็ไม่มีรถก็แสดงว่าออกไปทำงานละเพราะว่าบางวันมองไปก็เห็น เห็นมีรถจอดอยู่นะครับก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ดีๆของประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ เช็คข่าวกับทางพรรคพวกที่เปรูก็ เรื่องของการไปดูบ้านก็ มีความคืบหน้าพอสมควรรอผมกลับไปเพื่อที่จะไปดูว่าในท้ายในท้ายที่สุดเนี่ยจะเป็นยังไงจะจะย้ายหรือไม่ย้ายนะฮะถ้าย้ายแล้วจะไปอยู่ตรงไหนอะไรทำนองนี้จะต้องไปคุยนะครับทั้งในเรื่องของ ราคาเรื่องของอะไรต่างๆนานา ก็ก็ต้องคิดดูให้รอบคอบอ่ะเพราะว่าการเลือกทำเนียบเอกอัครราชทูตนี่ก็เป็นหน้าเป็นตาด้วยอันหนึ่งแล้วก็ คือต้องคิดถึงคนที่จะมาอยู่ข้างหลังคิดถึงทุกอย่างนะครับเงื่อนไขหลายอย่างประกอบกัน ส่วนเรื่องงานเรื่องงานก็ได้รับทราบว่าการโปรโมทโปรโมทเรื่องของอาหารเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ ก้าวหน้านะครับโปรโมทแบบก้าวหน้าเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ เหลือเหลืออยู่สามครั้งมั้งครับการที่จะทำ live streaming นะครับ live streaming ก็เหลืออยู่สามครั้ง วันก่อนนู้นก็ทำ เราก็ beam ไปที่โบลิเวียนะครับโบลิเวีย โบลิเวียก็เป็นประเทศที่อยู่ใกล้ๆกับเปรูผมดูแล เปรู โบลิเวียโคลัมเบียเอกวาดอร์แล้วก็เวเนซุเอลานะครับเป็น เป็นประเทศที่น่าสนใจทั้งหมดนะครับถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังท่านไหนนะครับมีโอกาสเดินทางไปลาตินอเมริกาก็แวะไปทักทายได้นะครับหรือช่วงที่ผมอยู่เมืองไทยเนี่ยถ้าท่านใด อยากจะพูดคุยก็ก็ยินดีนะครับผมก็ยินดีที่จะพูดคุยเพราะว่าผมคิดว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเรา การสื่อสารเนี่ยไร้พรมแดนนะครับการสื่อสารไร้พรมแดนผมก็อยากจะใช้โอกาสเนี้ยนะครับ พบปะทั้งในเรื่องของงานเรื่องของบุคคลต่างๆนานาเพราะผมมองว่าเรื่องของของคนกับคนเนี่ยนะครับ people to people exchange เนี่ยสำคัญมากนะครับการที่คนไทยรู้เรื่องของลาตินอเมริกาพูดภาษาสเปนได้คนสเปน คนที่พูดภาษาสเปนคนที่อยู่ในลาตินอเมริกาที่พูดภาษาสเปน แล้วเขาสนใจศิลปะวัฒนธรรมไทยสนใจอาหารไทยสนใจคนไทยสนใจความเป็นไทยเนี่ยผมก็อยากจะโปรโมตตรงเนี้ยนะครับซึ่งก็ เราก็ร่วมกันนะครับ ในในกลุ่มประเทศลาตินอเมริกาเนี่ยท่านทูตทั้งหลายสถานทูตของเราในลาตินอเมริกาก็พยายามโปรโมทนะครับ ทางเม็กซิโกผมก็ได้ข่าวว่าก็โปรโมทกับทางแกรมมี่ในเรื่องของซีรีส์ไทยนะครับก็มีมีดารานักแสดงของไทยไปมีชื่อเสียงโด่งดังใน ในเม็กซิโกแล้วก็ลาตินอเมริกามีแฟนคลับอะไรต่างๆนานาผมก็มองดูว่า พวกดาราพวกศิลปินนักร้องนักดนตรีนี่ก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะเอาไป ไปแสดงได้นะครับ ต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องของ ของกีฬาฟุตบอลอะไรต่างๆนานาชกมวยชกมวยนี่ เป็นเป็นสิ่งที่คนต่างชาติให้ความนิยมอยู่แล้วนะครับมี รายการใหญ่ๆก่อนที่จะปิด ก่อนที่จะมีล็อกดาวน์เนี่ยผมผมได้รับเชิญให้ไปเปิดงานชกมวยแต่ว่าบังเอิญว่าก็ก็มีล็อกดาวน์ซะก่อนก็เลยไม่ได้ไปนะครับก็แต่ก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยก็คงคงมีนะครับกลับไปก็น่าจะเริ่มมองแล้วถึงแม้ว่า ยังไงปีนี้ก็คงต้องดูเรื่องสถานการณ์เป็นต้นไปว่าจะเป็นยังไง ในเปรูเองเนี่ย ข้าราชการนะครับกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยเขาก็ยังทำงานจากบ้านอยู่นะครับตรงนี้ก็เราก็คงต้องดูกันว่าจะทำยังไงจะพบปะกันได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับก็เล่าให้ฟังในตอนเช้าของวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบสาม แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวมีอะไรก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับสวัสดีครับ